สวัสดีค่ะ นกฝ่ายเช่าพื้นที่ส่วนกลางนะคะ อ่ะ มองภาพนี้แล้วไม่มีใครที่ไม่รู้จักภาพนี้แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ มันคือภาพโมนาลิซานะคะ ภาพหญิงสาวที่มีแววตาและรอยยิ้มอันปริศนาค่ะ ภาพนี้เนี่ยมีความโด่งดังเป็นอย่างมากนะคะ คนรู้จักกันทั่วโลก และแน่นอนว่าเรามองอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคนเขียนภาพเนี้ยคือต้องเป็นคนที่เก่งศิลปะมากๆแน่ๆ ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่เก่งศิลปะมากๆ แต่ในจดหมายหนึ่งค่ะที่เขาเคยเขียนสาธยายเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยมีแค่หนึ่งย่อหน้าเล็กๆเท่านั้นค่ะ ที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้ายังเขียนภาพได้ด้วย นั่นแปลว่าเขายังมีความสามารถอย่างอื่นอีกด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ เรากำลังพูดถึงเลโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องจากปรัชญาตะวันตกนะคะ ว่าเป็นบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกนะคะ ตัวเขาเองเป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะ แม่เป็นชาวนานะคะ พ่อเป็นเสมียนตรา ดูแลเกี่ยวกับกฎหมายบัญชีต่างๆค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นบุตรนอกสมรสนะคะ เนื่องจากพ่อเนี่ยไม่ได้ยอมรับแม่เขาสักเท่าไหร่นะคะ อ่า เขาเกิดได้ไม่นาน พ่อเขาก็ทิ้งเขาไปนะคะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนอย่างคนอื่นเขา โรงเรียนดีๆนะคะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่ง เรียนเก่งเลยนะคะ เขาไม่ได้เก่งภาษาละติน ไม่ได้เก่งเรื่องการหารยาวนะคะ แต่สิ่งที่เขามีเนี่ยคือจินตนาการที่กว้างไกลค่ะ เขามีจินตนาการที่แตะไปถึงเส้นแบบจินตนาการ เหนือจินตนาการด้วยซ้ำอะนะคะ ซึ่งการจินตนาการเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในเส้นของความเพ้อฝันมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราคิดอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันประดิษฐ์อะไรก็ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้นะคะ อยู่ในความเป็นจริงไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไรที่เราคิดในเรื่องของตรรกะเยอะจนเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่คิดอะไรนอกกรอบนะคะ ไม่คิดจะทำอะไรใหม่ๆ อยู่กับอะไรเดิมๆนะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในเส้นที่พอดีพอดีเลยค่ะ ทำให้เขาเนี่ยคิดประดิษฐ์อะไรตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ตอนเด็กๆเขาก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกต ช่างตั้งคำถาม อยากรู้อะไรก็ไปหาคำตอบจากผู้รู้ค่ะ โตมาเนี่ยก็พัฒนานิดนึงนะคะ ก็เริ่มจะ เอ่อ ชอบการผ่าศพนะคะ การดูเส้นเอ็น เส้นประสาท เส้นเลือด กล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงการผ่าหน้า แล้วก็ลอกผิวหนังหน้าออกมา เพื่อที่จะดูกล้ามเนื้อบริเวณที่ปากขยับอะค่ะ ว่ามันขยับยังไง ดูเปิดกะโหลก ดูสมอง ดูศีรษะ กระดูกนะคะ รวมถึงแบบฟันต่างๆนะคะ นอกจากนี้เขายังมีความรู้และสนใจทางด้านคณิตศาสตร์ค่ะ ที่ทำให้ เขาสามารถวาดรูปสองมิติให้เป็นสามมิติได้นะคะ รวมถึงอัตรารังสี แสงที่กระทบมาในดวงตา ก็นำทำให้เขานำไปวาดรูปโมนาลิซาได้สมจริง และหลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าภาพโมนาลิซาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆ คือแอบจะหลอนๆนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปมองยังจุดจริงๆนะคะ เขาบอกว่าเราเดินไปที่ไหนเนี่ยภาพโมนาลิซาก็จะมองตามไปตลอด มันเป็นเทคนิคจากการที่เขาเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ส่งผลมีอิทธิพลอย่างมากค่ะต่องานศิลปะของเขา ทำให้เขาทำงานศิลปะออกมาได้สมจริง รวมถึงรอยยิ้มปริศนาค่ะ ที่เรางงว่าถ้าเรามองจุดหนึ่งมันจะยิ้มหรือไม่ยิ้มหรือเศร้าหรือหลอกหรือเจ้าเล่ห์ อันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่เขาได้รับจากการที่เขาศึกษากล้ามเนื้อการต่างๆของใบหน้าค่ะ ทำให้เขาวาดภาพออกมาได้ พิศวงและพิลึกมากๆเลยนะคะ คนคนเดียวเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ได้ทั้งแบบสรีรวิทยา ดาราศาสตร์ พฤกษาศาสตร์ ธรณีวิทยา การบินภูมิศาสตร์ อาวุธยุทโธปกรณ์ การทำแผนที่โอ้สารพัดนะคะ เยอะมากๆ คือเขาเป็นคนที่เก่งรอบรู้นะคะ เขาจะเป็นคนที่จดทุกอย่างไว้ในสมุด ซึ่งสมุดของเขาเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการสังเกต และการตั้งคำถามค่ะ คือเขาจะถามอย่างเช่นว่าทำไมท้องฟ้า ต้องเป็นสีฟ้า ทำไมปลาที่อยู่ในน้ำเนี่ยว่ายน้ำได้เร็วกว่านกที่บินอยู่บนฟ้า ทั้งๆที่ในน้ำก็น่าจะหนืดกว่า แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่า แล้วเขาก็ไปหาคำตอบจากผู้รู้ เขาเคยที่จะวาดแผนที่เมืองค่ะ แล้วก็ รวมทุกสิ่งทุกอย่างมากมายเพื่อที่จะหาคำตอบว่าเขาวาดแผนที่เมืองกันยังไงนะคะ รวมถึงอะไรที่แตกต่างเหนือล้ำเลิศจินตนาการอย่างเช่นวัด วัดขนาดของดวงอาทิตย์ได้ยังไงอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเขาค้นคว้าแล้วพยายามมากๆอย่างเช่นแบบว่าไปตาม ที่อาบน้ำร้อนเพื่อไปดูสรีระของร่างกายผู้ชายต่างๆ ต่างวัยต่างอายุต่างสรีระ เพื่อที่จะได้เห็นหลายๆคนหลายๆแบบแล้วนำมาวาดรูปอะค่ะ คือมีความพยายามมากนะคะ คือจริงๆแล้วอะมนุษย์อะไม่จำเป็นจะต้องเกิดมาแบบเพื่อถนัดฝั่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยต้องเลือกเรียนในมหาวิทยาลัยที่ต้องไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเท่านั้นเอง เราสามารถมีความสนใจ อะไรอย่างอื่นนอกจากสิ่งที่เราเรียนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลิกคิดว่าศิลปะและตัววิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กันคนละฝั่งคนละฝ่ายคนละแขนงคนละสมองอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมันมาให้มันทำงานร่วมกันได้นะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้ในการทำงานของเรา การทำงานของเราทุกวันนี้เนี่ย ยิ่งเราทำงานในศูนย์การค้าแน่นอนว่าการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ตัวเราเองถ้าเราเป็นฝ่ายที่ทำงานเกี่ยวกับตรรกะ อย่างเช่นฝ่ายลูกหนี้ฝ่าย อะไรก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับตรรกะต้องเป๊ะมากๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ศิลปะในการทำงานค่ะ เราต้องใช้ในการพูดคุยกับลูกค้าพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะทำให้งานของเราได้ผลที่ดีขึ้น เหมือนกัน ถ้าเราทำงานที่อยู่เกี่ยวกับศิลปะ เราก็อาจจะต้องมีความใส่ตรรกะลงไปนิดนึง ให้เรามีความรอบคอบขึ้นนะคะ คิดอะไรให้มันทำอยู่ในความเป็นจริงได้มากขึ้นนะคะ แน่นอนว่าความสามารถของเราไม่จำเป็นจะต้องมีอย่างเดียว แต่เราจำเป็นจะต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริง และปรับใช้กับการทำงานในทุกวันนี้ได้นะคะ ความอยากรู้อยากเห็นคือทำความพิศวงในโลกนี้ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าค่ะ การที่เรารู้และเก่งหลายๆแบบก็ทำให้งานและชีวิตของเราดีขึ้นเช่นกัน ขอบคุณค่ะ